จงเตรียมตัวพร้อมรับสิทธิ์สูงสุด 2,400 บาท จากคนละครึ่งพลัส แต่รู้หรือไม่ว่าการลงทะเบียนอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มากขึ้นในยุคเศรษฐกิจที่ท้าทายนี้ มาดูกันว่าล่าสุดโครงการนี้มีอัปเดตอะไรบ้าง และทำไมหลายคนถึงยังลังเลกับเงื่อนไขที่ดูเข้มงวดเหล่านี้ และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไป การเข้าใจขั้นตอนการลงทะเบียนอย่างละเอียด ไม่ใช่แค่ช่วยให้คุณไม่พลาดสิทธิ์แต่ยังเปิดประตูสู่การใช้ชีวิตประหยัดมากขึ้นในทุกวันเลยทีเดียว ถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่ยังสงสัยว่าโครงการคนละครึ่งพลัส ปี 2568 จะช่วยอะไรได้บ้างมาอ่านรายละเอียดฉบับเต็มนี้กันเลยครับ เพราะมันคือโอกาสจากรัฐบาลที่จะร่วมจ่ายค่าสินค้าและบริการบางประเภทให้คุณเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทำให้คุณมีเงินเหลือใช้จ่ายมากขึ้น และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย โดยรวมผ่านการสนับสนุนร้านค้าขนาดเล็ก ก็อีกด้วย ลองนึกภาพง่ายๆดูสิครับ คุณเดินเข้าไปซื้อของในร้านค้าใกล้บ้านรัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่งของค่าใช้จ่ายให้คุณ โดยตรงทำให้กระเป๋าเงินของคุณเบาขึ้น และร้านค้าที่คุณไปก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นสุดท้ายแล้ว มันคือวงจรที่ดีที่ช่วยทั้งชาวบ้านและเศรษฐกิจชาตินี่คือแนวคิดหลักของโครงการนี้ที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย และฟื้นฟูความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจในประเทศไทย แต่แล้วนี่คือจุดที่เริ่มมีข้อถกเถียงกันครับ บางคนอาจมองว่าเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการนี้ค่อนข้างเข้มงวด และอาจไม่ครอบคลุมทุกคนในสังคม ซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่เป็นธรรม หรือทำให้ผู้ที่ตกหล่นไปต้องหาทางอื่นเอง ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงคุณสมบัติของผู้ที่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสกันก่อนเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆว่าใครบ้างที่สมัครได้และทำไมเงื่อนไขเหล่านี้ถึงสำคัญสำหรับการบริหารโครงการอย่างเป็นระบบ คุณต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย ซึ่งหมายความว่าคุณต้องเป็นคนไทย โดยกำเนิดหรือได้สัญชาติไทยตามกฎหมาย เพื่อให้แน่ใจว่าสิทธิประโยชน์นี้มอบให้กับผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศอย่างแท้จริง มีอายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน นี่คือเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการเป็นเยาวชน ที่มีความสามารถในการตัดสินใจ และใช้สิทธิ์อย่างรับผิดชอบ ไม่ใช่เด็กเล็กที่อาจไม่เข้าใจขั้นตอนการใช้เงิน ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน และป้องกันการใช้งานผิดวัตถุประสงค์เช่นการปลอมแปลงข้อมูล ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลังณวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ซึ่งหมายถึงคุณไม่ควรได้รับสิทธิ์อื่นๆ ที่คล้ายคลึงกันเพื่อหลีกเลี่ยงการซ้ำซ้อน และให้โอกาสแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐก่อนหน้านี้ได้แก่ 1. โครงการคนละครึ่ง 2. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 3. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 4. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 และ 5. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 นี่คือเงื่อนไขที่สำคัญเพื่อรักษาความโปร่งใสและป้องกันการใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนหรือผิดกฎ เห็นไหมครับ แต่ละคุณสมบัติไม่ได้ยากเกินไปหากคุณตรวจสอบตัวเองก่อนแต่หลายคนอาจไม่ทราบว่ามันช่วยให้โครงการทำงานได้อย่างยุติธรรมมากขึ้น และนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้บางคนตั้งคำถามว่ามันจำกัดสิทธิ์ของประชาชนมากเกินไปหรือไม่คุณคิดอย่างไร ต่อไปมาดูสิทธิประโยชน์ของโครงการนี้กัน ซึ่งเป็นส่วนที่หลายคนตั้งตารอ รัฐบาลจะจ่ายให้ 50% ของค่าสินค้าและบริการ แต่ไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อวัน โดยวงเงินสิทธิ์สูงสุดจะแตกต่างกันตามสถานะของคุณดังนี้ หากคุณเป็นประชาชนผู้ยื่นแบบแสดงรายการภาษี หมายถึงคุณมีรายได้และยื่นภาษีตามกฎหมาย คุณจะได้รับวงเงินสูงสุดถึง 2,400 บาทต่อคน ซึ่งช่วยให้คุณใช้จ่ายได้ยาวนานและประหยัดมากขึ้นตัวอย่างง่ายๆ เช่น หากคุณซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันหรืออาหารมื้อละไม่เกิน 200 บาท รัฐจะจ่ายครึ่งหนึ่งให้ทำให้คุณใช้สิทธินี้ได้หลายครั้งจนครบวงเงิน แต่หากคุณเป็นประชาชนผู้ไม่ยื่นแบบภาษีคุณจะได้รับวงเงินสูงสุด 2,000 บาทต่อคน ซึ่งยังคงเป็นจำนวนที่น่าสนใจสำหรับการลดค่าใช้จ่ายในช่วงเศรษฐกิจไม่แน่นอนนี้ และนี่คือจุดที่หลายคนมักพลาดไป การใช้สิทธิ์ครั้งแรกต้องทำภายในกำหนดเวลามิฉะนั้น อาจเสียสิทธิ์ทั้งหมด แต่เราจะพูดถึงเรื่องนี้ในส่วนต่อไปครับ ตอนนี้มาถึงหัวข้อสำคัญ คนละครึ่งพลัสลงทะเบียนได้กี่ช่องทางและทำอย่างไรให้สำเร็จ การลงทะเบียนสำหรับโครงการนี้ทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตังเท่านั้น โดยคุณต้องกดผ่านแบนเนอร์ของโครงการคนละครึ่งพลัสในแอปช่วงเวลาที่เปิดให้ลงทะเบียนคือตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 หรือจนกว่าสิทธิ์จะเต็มหรืองบประมาณครบ ทุกวันเวลา 6 ถึง 22 นาฬิกาคำแนะนำสำหรับมือใหม่ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าสมาร์ทโฟนของคุณพร้อมใช้งานก่อนนะครับ เพราะขั้นตอนทั้งหมดเป็นดิจิทัล วิธีลงทะเบียน G Wallet บนแอปเป๋าตังมีขั้นตอนแบบ Step by Step ดังนี้ เพื่อให้คุณทำตามได้ง่าย ขั้นตอนแรก ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังให้เสร็จสิ้นจาก App Store หรือ Google Play ขั้นตอนที่ 2 เลือกเมนู G Wallet และกดปุ่ม สมัครใช้บริการเพื่อเริ่มกระบวนการ ขั้นตอนที่ 3 อ่านและกดยินยอม ในส่วนของการจัดการข้อมูลและยืนยันตัวตน เพื่อให้แอปสามารถเข้าถึงข้อมูลของคุณอย่างปลอดภัย ขั้นตอนที่ 4 ถ่ายภาพบัตรประชาชน และกรอกข้อมูลส่วนตัวตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อยืนยันว่าคุณคือผู้ที่สมัครจริง ขั้นตอนที่ 5 เลือกวิธีการยืนยันตัวตนแบบ สแกนใบหน้า ซึ่งเป็นวิธีที่รวดเร็วและปลอดภัย ขั้นตอนที่ 6 ทำการสแกนใบหน้านี้จากนั้นตรวจสอบและยืนยันข้อมูลทั้งหมดให้ถูกต้อง ขั้นตอนสุดท้ายเข้าสู่หน้าหลักของแอป และเริ่มใช้งาน G Wallet ได้เลย เห็นไหมครับ ขั้นตอนเหล่านี้ไม่ได้ซับซ้อน หากคุณทำตามลำดับแต่สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีดิจิตอลอาจต้องลองฝึกก่อนหน่อย และนี่อาจเป็นจุดที่ใครหลายคนคิดว่าการใช้แอปเฉพาะทำให้ขาดความยืดหยุ่นสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกใช้อุปกรณ์มือถือคุณเห็นด้วยไหม สุดท้ายมาดูวิธีการแจ้งผลการลงทะเบียนกัน หากคุณไม่เคยได้รับสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ปี 2565 คุณจะต้องกดปุ่มยืนยันการรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังหลังจากนั้นผลการลงทะเบียนจะแจ้งผ่านการแจ้งเตือนในแอปภายในประมาณ 3 วันหลังจากลงทะเบียน อย่างไรก็ตามจุดสำคัญที่หลายคนมักมองข้าม คุณต้องใช้จ่ายสิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เวลา 23 นาฬิกามิฉะนั้นจะถือว่าคุณไม่ต้องการเข้าร่วม และจะถูกตัดสิทธิ์ทั้งหมดออกจากโครงการนี้คือเพื่อให้แน่ใจว่าผู้เข้าร่วมจริงจัง และใช้งานสิทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพ แต่บางคนอาจมองว่ากำหนดเวลานี้สั้นเกินไปและสร้างความเครียดไม่จำเป็นคุณคิดอย่างไรกับกฎนี้ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ www.konlakrungplus.com https://www.sn-c2ce1a2m9b2cq0do.com/ ตอนนี้คุณรู้ทั้งหมดแล้ว ใช่ไหมครับ โครงการคนละครึ่ง plus อาจเป็นโอกาสทองสำหรับการประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ก็มาพร้อมกับเงื่อนไข ที่อาจทำให้บางคนลังเลและนี่คือจุดที่เปิดให้มีการถกเถียงกัน ควรปรับเงื่อนไขให้ครอบคลุมมากขึ้นหรือไม่ หรือโครงการนี้ช่วยเศรษฐกิจจริงอย่างที่รัฐบาลหวังไว้ แบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเลยครับ เรายินดีรับฟังทั้งฝ่ายเห็นด้วย และไม่เห็นด้วยเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองกัน